อภินันท์น้อย ดาวเหนือนะคะหมอลำรุ่นใหม่ขึ้นใหม่เนาะพี่น้อง อ่ะ ว่าจังใดหมอยหมอลำบัวไส้ขึ้นก่อนนะคะบ่ว่าไว้บ่ว่าซาก็ต้อง หมอลำบัวไส้ต้องเป็นผู้ลำก่อนนะคะแม่เนาะอ่ะคู่ที่สองนะคะหมอลายใหญ่ห้างบดีพอกับของหน่อยจักหน่อยมื้อนี้เขาว่าหน่อยตาซื้อได้แม่เนี่ยอภินันท์น้อยตาซื้อว่าสั่นว่าแต่ว่าแนวอื่นย้อยใหญ่บ่นะแม่แต่ฟังมึงว่าเสียงสิใหญ่บ่
หน่อยก็หน่อยตั้งแต่ซื้อหน่อยก็หน่อยตั้งแต่เสียงเนาะแม่เนาะคันได้ร้องซิมรถยันแต่มือเศร้าฟ้าคุณว่า เอาโอละเนาะตามหลักธรรมดาสะก่อนจังเตยจังยาวไอ้แม่เนี่ยฟ้อน ไว้ว่าย่อคู่สะก่อนเนาะแม่เนาะ เอาละนี่จังว่าสาธุเรือพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ว่ากุกุสันทุโกนาคัมมาโนกัสสโปโคตโม เรียกว่าสีเอ้ยสีสีอริยเมตโยล้วนตนอพุทโธจงมาปกมาบัง สาธุเรือคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณเจ้าภาพผู้จัดการจัดงานให้มาปกมาบังให้มากาง มา เหลื่อมในวัน นี้ โอละนอน นอคุณ เอาละนี่จังว่าสาธุเรกะก่อนหมดาวนิ้วถวายบาทบังคมขอให้สมใจนึกผู้ที่มาลำลองขอให้เสียงของขาได้ยินไก่ไปทั่วพอยินอยู่ป่าหลิงเหลี่ยมพอลุง สาธุเรขอให้คุณโนเจ้าผู้บาผู้สอนสั่งขอให้มาเหลี่ยมกังละโตขาผู้ลำไม่นำทั้งกาพอได้ทำยาพาดสันทุนเดือก็นักปาเจ้าผู้หลิงเหลี่ยมพอมองจะบองกองขาเววไว้ไรเลียนเหมือนนั้นเหล่านาทีเวียนำผู้ใดเหลียวเลียนเลี้ยวสันทุนเดือลำอยู่วัดกะยะให้เป็นกรรมลำในธรรมกะยะให้เป็นบาปให้พระองค์กะปญาไว้ใส่ซองสะเรือคนเลยให้สมองผู้กะปญากะเสียบแหลมให้ได้ยินแม่นลำกะพี่นั้นหนักเอวสันทุนดึงก็ให้คิดนอบน้อมปองเข้าสู่สีบังขอความจิตมันคุณพระธรรมกังเหลี่ยมมาเทียมอยู่กายนี้เว้นห่างไกล ขอให้ได้สมดังใจปองขอให้ได้สมดังใจปองลาสะบองกาอะไรผู้เรียนปาดบักทุ่มจริงจะได้มีค่าของแนวอะไรจากจางวิ่งดิ่งดึงจังใดละก็ได้ว่าไรหลิวบ่ถอยทั้งหัวจิตกันยาน้อยพระต่อยตำเกินคนสันทุนเดือขอให้สูงกว่าเขาผู้ที่มาลามลองจะมองของขาไว้ป่านมาแล้วคนเดือแม่คนแดดละดงแต่ก็คงกวางบ่ปานละนับแต่ด้านผู้กันได้แข่งทางใดนับแต่ด้านผู้กันแข่งทางใดสันทุนเดือบ่มีเกินบ่นั้นแห่งกันลำลองพระคุณโนเจ้าเตรียมกายยาได้ห่างคอยมาเรียมกังโตขาผู้ลำ โอ้ยพี่น้องเสียงบ่คิดหอดเฮียนแท้นอมาฟังคักฟังแน่เถอะแม่ นี่ละถือว่าเป็นเทียแรกแหกมัน ถือว่าเป็นเทียแรกแหกมันได้ย่างก้าวสาวขาขึ้นมาถึงบุญเวทีแห่งนี้เนาะแม่เนาะเพิ่นจังว่าเจียมผีเฒ่าเจียมเจ้ายืนยาเป่าบุญโตเป็นคนพุ่นน้อยกันสีสุกสีต้อยต้องมีคู่มีว่าต้องกราบไหว้เบาหาเธอทูนมันจังแม่ละธรรมดาดอกพ่อใหญ่ลูกเต่าลืมคุณพ่อคุณแม่เพื่อนว่ามันบ่ดีลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์เพื่อนว่ามันบ่ถูกเฮ็ดหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่กับบ่ไตดอกน้อแม่คนดีไปใส่กับบืดตั้งแต่มัวอย่าเป้าเป็นคนลูผิดเหตุผิดข้องให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นคนปอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเรียนน้ำพอเพิ่นว่าก่อน้ำคู่ผู้ใดดูผู้นั้น ได้เถิดทุนไว้ จังแม่นดี คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจักนั้นจักนี้ทุกทุกอย่างบ่เคยเสียส่วนผู้ข้าบ่แม่นศิษย์ลืมครูสิเถิดทุนหมู่ซาไว้ บ่คือคนบางคนเพิ่นสอนมาได้ดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้งเทียงลำจนมีชื่อเสียง จักไผสอนไว้แต่เขาบัดความว่าเอา เพิ่นโยนเอา ส่วนตัวผมบ่เป็นคนก้าวร้าวดูตัวให้เสียหายสาธุเด้ออาจารย์สังวาลน้อยดาวเหนืออาจารย์จรุนน้อยดาวเหนือมาแนมน้ำส่องทางให้เห็นแจ้งให้เป็นเสียงเทียนไต เป็นเสียงไฟ แจ้งสว่าง ให้ครูบานำทาง เป็นเสียงไฟนอส่องแจ้งโอ้ยให้ลำลวง เมียนละมวนดีลำรอง เมียนละมวนดีเด้อคนฟัง โอ้ย โอ้ยเด้โอ้ยนอนนอ คนฟัง ย สาธุ ขอบคุณครับ มา20 บาทไก่ขึ้น20 ล้านเด้อแม่เด้อความเจ็บจะได้ความไข่ใหญ่มีผู้ใดบ่ท่านให้กำลังเจ็บอยู่หั่นละมันจีควายเศร้าไปดอกคันอยากเศร้าไว้ก็ไปหาหมอเด้อแม่เด้อ กับฝากซื้อฝากเสียงไว้กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องผมหมอลำใหม่ว่ากะหัดมือว่านนี่แหละแม่ อภินันท์น้อย ดาวเหนือลูกศิษย์อาจารย์เจ้ารุ่นน้อยดาวเหนืออาจารย์สังวาลน้อย ดาวเหนือเด้อแม่เด้อค่ายสังกัดดาวเหนือ มื่อนี้มาฝากซื้อฝากเสียงกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องจักสิเป็นจังไดบ่กล้ารับรองห้องโต บางมือก็เป็นพุ่มบางอารมณ์ก็เป็นม่านบางประการก็เป็นยักษ์เบิ้งคักๆกับคนสองขาคือเก่ากันเมื่อใดลำดีเขาจังเอิ้นหมอลำเต็มปากกันเมื่อใดลำบ่ดีเขาเอิ้นแนวแหลกคู่ลำแนวแหลกคู่คือสิแม่นแนวเดียวกันติอาจารย์หมอแค้น
แนวแรกกูเดี๋ยวนี้มันโทรศัพท์ห่างเลย
โอ้เพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้วกันมันผิดกฎหมายเลยเนาะ แมวก็แลกบ่ได้ แลกได้แต่โทรศัพท์สมัยเนี่ย นี่ล่ะเพิ่นว่าคนคนนี้บันไดเนี่ยเป็นคนสิว่าคนน้ำห้อยบ่แม่นเดเนาะป่าเลี้ยวเห็นห้อยผีบ้าเนาะไก่มาเดินทางห้อยผีบ้าตอนนั้นหน้าไว้เนาะป่าบ่แม่นคนคิดผิดตั้งแต่ต้นกูพานว่าขอคนบัดไปเขียนว่าตัวขอควายมาใส่เนาะหนูหน่อยว่าจังได๋ก่อยแม่หมอลำรอว่าติโอ้ยขอบคุณครับ ข้าคนเลยลืมจ่อยบ่มีหาสิคิดพอกูเอคู่ตาบ่บอดสั่งมาเป็นจังสันละเนาะป้าคิดเบิ่งเอาสั่งว่าคนเฮาเว้าคิดเบิ่งซักคักคักสั่งว่าคนเฮาลักซอกไปแต่ทางลายไหมแต่ความดีนั่นมันบ่คือกันดอกความผิดตัวทอป่าเสียมไว้บ่อยากจา ความผิดเพิ่นทอเสียนหยาหาว่าทอผู้เขาบัดความผิดของเฮาสิบ่จ้าเด้ออำไว้มันผิดไปแต่ตอนต้นนอขอขุดโดดเลืมใส่ บาดขอควายน้องอยู่ไทยบาดน้อหนูน้อต่อคนสั่งมาอื่นโอ้ยสื่อว่าคนสั่งมาอื่นสื่อว่าคน มาเด่นนอ โอ้ยเด้โอ้ยนอนนอ คนฟัง เนี่ยเพิ่นว่าหมอลำนี่มีหลายหมอดอกพ่อใหญ่มีหมอลำหมอลองกับบ่นี้หมอดูอันว่าเจ็บหมอปวดละมานอนตื่นออกบ่เช้าแล้วว่าดีว่าก่อนยี่สีก่อนน้อยก่อนใหญ่ เอาหางเคียงขึ้นมาเด้อบ่เนี่ยหางเคียงหน้าห้านก็เตรียมพร้อมคือกันนะ โอ้ยหมอลำเหยียบตีนกันละบาดเนี่ย ถอยมันถือจังหวะเด้อแม่เด้อผมบ่ถอยถือจังหวะบ่กล้ารับรองห้องโตได้คันสิเกิดได้หยังขึ้นเนี่ย
ว่าเป็นหยังดอกให้แม่นี่แหละเป็นผู้เหยียบใจลูกเหยียบแม่มันบ่ดี มันต้องให้แม่เป็นผู้เหยียบลูกมันจังถึก
เอาฮะนี่พอมาแล้วสวยมาแล้วเราสร้างเวงามาพุงเดาป่าหูเลี้ยงลงคอยพุงเดาใส่ยับลงมือใหม่มือใหม่มือใหม่ มือใหม่เด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อเด้อเด้อลุงเด้อ โอ้ยพอมาติดออกมาคักป้าเนี่ย ผมเหลียวเบื้องทางตารางเนี่ยโอ้ยปันเบาซ้ำหน่อย คิดฮอดบ้านเกิดเปิดออนซ่อนทีวีเด้อแม่เด้อคิดฮอดผู้อยู่เงี้ยเปิดเบื้องตีนสินเจ้าของไปสักวัน เอาหันดีว่าเราไก่หน่อยไก่หน่อยหันหน้าเวลุงอันเด้อแม่สัตว์รอส่งรอส่งใหญ่ยังเป็นแถวเป็นแมวแมวเห็นว้าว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 เอางวงเอางูหงเดียนเด้อเนาะแม่นเสียงจ้าเสียงจ้าแลมาเกิดละใบไก่นั่นเด้อที่ตุกปีกตาปีกตาหันแจงสองแสงบ่แม่นไก่สีแจงแล้วเด้ออุ่นอุ่นสีบูราคาเด้อแม่นลาตีแม่นลาตีกับวันละหลงคงกลัวผัวสิพาเมียนั้นละมาเมียนั้นละสมดูดอกดูดอกดู ดอกดูมีเด้อแม่กะจันแก้มผู้ลายนั้นลายนี่โอ้ยดอกนี้ดอกนี้แล้วก็เมียบังความดอกพยอมนั่นเด้อนั่นเด้อมาใส่ดังดมดูดมดูแล้วว่าดูดมแล้วดมแล้วพานางใหญ่ยังพานางชมดอกตั้ง ดอกตั้งไก่ข้างวังเขา อันซ่อนหางเคียงหนาหัน มิตรผู้สวยๆมิตรผู้งามๆ เอาอันนี้ก็เจ้ามาแข่งมักแข่งไก่แข่งกันลวงกันลำสีมากมาเด้อแม่นตอนทำเรือบานตำเขาเด้อเสียมากเด้อแม่นวาดเบาวาดเบาวาดสั่งเทียมแม่บ้ามาโดดดอกมาโดนดงขึ้นมาเลยนั่นดึงสิมักวาดแก่วาดแก่ลำเจียวเดินดงลำถึงบนเส้นบินบนฟ้าเจียวป่ากุลาพยายาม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 วาดจำตรงกวางขอให้วาดต้นอละมองไปละมาไก่ริบลีเลยพอมีหมู่บ้านหมู่บ้านละอ่อนถิ่นบ่อไผ่ป่านังไปคือลานป่าปูผู้ลังคนแม่นละกระตึมแม่นละกระตึมว่าปูป่าลันมีนี่ท่านลำผ่านมาเดี๋ยวนี้ตั้งวัดมานอแม่นมีให้อยู่ดังผู้ดังมาเอ้ยบอนละบอน วันวัน วันวันละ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 วัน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 ให้ผู้สาวก็แม่นได้ย้อนหลวงพ่อละแม่นใส่กันนั่นนั่นละนะปนุนวันเลียนา เอาเต้ยหาหมองอวยหมองลงสะกอนบ่ได้ล่ำหลายดอกแม่ล่ำพูละก่อนสองก่อนสลับมือเนี่ย โอ้จับมือสิแม่จับได้อยู่ครับมือมันเตยจับหมองอื่นครับ <laughs> ยกมือขึ้นสองข้างอายุยืนได้หาปีเด้อแม่เด้อ คันผู้ใดว่ายกมือฟ้อนกะเท่าก็เก่า จดหมายบรรยายอักษรจดหมายบรรยายอักษรถึงเมืองอ่อนด้วยใจเป็นเพราะเหตุใดจึงเงียบหายไปเลยถ้อยคำจดหมายกันออกจากใจสามเชยไม่ยอดไม่เตยต่อพี่ไม่เคยรักใครสักคนละต่อพี่ไม่เคยรักใครสักคน เพราะจนโดนนั่นมือคือใจสีขาดตอนคือใจสีขาดตอนไว้เป้าละบางอ่อนบางอ่อนเขียนจดไม่สารนอนตอบไอพี่สายดีถ้าแต่นางหากเมื่อใดน้องว่างให้เขียนส่งพี่มาเด้อมาเด้อพี่มาเด้อพี่สีคอยจดหมายน้องพี่สีคอยจดหมายน้อง โอ้อยู่ตั้งเทิงยางตายออกเลยนี่เมีย ผู้อยู่ตั้งหลังเสียงบ่ฮ้อนแท้ ฮ้อนอยู่บ่ คันบ่เปลี่ยนตะฟ้อนก็ขึ้นมาฟ้อนตั้งหานหรือเด้อเมียเด้อมันฮ้อนบ่เป็นตาอยู่ นี่ฝนก็โปรยลงมาแล้ว น้องแก้วบ่เห็นส่งข่าวมา รอฟังข่าวข่าวก็เงียบหาย น้องคนใจบ่เห็นส่งข่าวมา ใจพี่จะขาดร้อนร้อนคำมากอดหมอนต้องนอนละทม คำมากอดหมอนละต้องนอนละทมเด้อหัวใจลมคือลมบัดใบใบมีต้นเดียวนี่รุนไอคนจังไอคอยแต่จดหมายมันย้ายมาเข้าใส่ทางพี่สุขีบ่เรือใดนออุ่นเรือแม่คนหยอดสู่นอนไอมุนหมอ สมปองน้องคนงามสมปองน้องคนงามพี่เฝ้าที่ตามรอแต่จดหมายเมื่อไรจะเห็นใจชายเมื่อไรจะเห็นใจชายอกแทบแตกใจละบ้องเป็นไก่ใจไปว่าใจ ยิ่งแน่เที่ยวแวไปมองอื่นเที่ยวแวไปมองอื่นหลอกให้ใส่นอนให้สะอื่นสะอื่นโอ้ยสะอื่นสะอื่นโอ้ยจีนเขาออกบ่ลงเตยแล้วส่งขอลงไว้ก่อนเตยแล้วส่งขอลงไว้ก่อนแล้วพอมันจบก่อนแต่เพียงดีแต่เพียง นี้ สดสัวจังหวะนะครับโอ้ยกันเปลี่ยนเป็นเงินคือเสียถุงปุ๋ยผลเอามาใส่